สวัสดีครับ ผมชื่อสรันเศรษฐวิวัฒน์ตำแหน่งนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชำนาญการ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทครับ ภายใต้ยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หัวข้อ การส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้บริการจัดการตามหลักธรรมาภิบาล ได้มีการกำหนดตรวจประเมินประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นประจำทุกปีนะครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Local Performance Assessment นะครับ ซึ่งเป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเอง ขณะนี้นะครับเรายืนอยู่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลสรรพยา อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาทครับ ครับ เทศบาลตำบลสรรพยานะครับ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนะครับ มีผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่โดดเด่น ได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการบริหารจัดการที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ จากคณะกรรมการกระจายอำนาจ รางวัลชมเชยประเภททั่วไปของเทศบาลตำบลนะครับ และได้รับรางวัลโล่รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการศึกษา วัฒนธรรม ด้านเศรษฐกิจ และรางวัลอื่นๆที่ได้รับทั้งในระดับประเทศและระดับสากลอีกมากมายครับ ในปีที่ผ่านมาเทศบาลตำบลสรรพยา มีผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามเก้า นะครับ และได้รับโล่รางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ด้านการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่น รางวัลท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงนะครับ รางวัลระดับพอใช้บอลนะครับ อันดับที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้แนวทางปฏิบัติงานจากเทศบาลตำบลสรรพยา ว่าเขาทำอะไรเขาเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง ที่ทำให้มีผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้แนวทางปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลสรรพยานะครับ ผมขออนุญาตแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับบุคคลผู้มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ที่ทำให้เทศบาลตำบลสรรพยาเนี่ยมีผลคะแนนการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตรบกวนท่านช่วยแนะนำตัวสักนิดครับ
ค่ะ ก็กาญจนาอุดมญาตินะคะปลัดเทศบาลตำบลสรรพยา มาดำรงตำแหน่งที่เทศบาลตำบลสรรพยาครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตอนนั้นเป็นการยกฐานะเปลี่ยนแปลงฐานะนะคะ ตามพรบเปลี่ยนแปลงฐานะ สุขาภิบาลเป็นเทศบาลนะคะ ซึ่งก็เป็นปลัดคนแรกแล้วก็ตั้งแต่บริหารงานมาตั้งแต่ วันแรกเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบห้า ปี สิบ เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ในการบริหารงานเนี่ยปลัดก็จะให้ความสำคัญกับการประเมินประสิทธิภาพ ของการทำงานนะคะ โดยจะใช้ตัวนี้เป็นการประเมินประสิทธิภาพของบุคลากรในองค์กรด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเอ่อ แอล พี เอ เนี่ย มันมีตัวชี้วัดครอบคลุมหมดทุกด้านในการทำงานของเทศบาล
ขออนุญาตท่านปลัดช่วย เล่าคร่าวๆสักนิดหนึ่งครับว่าเทศบาลตำบลสรรพยาเนี่ยมีการเตรียมความพร้อม มีการเตรียมงานยังไงในการรับการประเมินประสิทธิภาพ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลตำบลสรรพยาที่ทำให้เทศบาลตำบลสรรพยาเนี่ยมีผลคะแนนที่โดดเด่นครับท่านปลัดครับ
ค่ะ ก็ผลคะแนนของเราเนี่ยมันก็จะเอ่อเตรียมความพร้อมของเราเนี่ยจะเริ่มจากว่า เอ่อตอนต้นปีเนี่ยเราจะก่อนทำแผนนะคะ เราก็จะทำนำยุทธศาสตร์ของชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ นโยบายของรัฐบาล นโยบายของจังหวัดนะคะ มาทบทวนร่วมกับนโยบายของผู้บริหารเทศบาล ซึ่งท่านนายกจะเป็นคนกำหนดนะคะ แล้วก็เอามาจัดทำแผนนะคะ แล้วก็นำผลคะแนนของ แอล พี เอ ของปีที่ผ่านมาค่ะ เราก็มาดูข้อบกพร่องว่าตัวไหนที่เราได้คะแนนน้อยนะคะ เอ่อตัวชี้วัดต่ำนะคะ หรือว่าไม่ผ่านเกณฑ์เอามาพัฒนานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำ เอ่อนำแผนเนี้ยไปทำงบประมาณแล้วก็ดำเนินการจัดกิจกรรมให้มันตรงกับตัวชี้วัดเป้าหมาย ที่กำหนดไว้ใน แอล พี เอ นะคะ แล้วก็ถ้าตัวไหนที่เราไม่สามารถทำได้นะคะ เราก็จะส่งบุคลากรของเราเนี่ยไปอบรมนะคะ ในด้านต่างๆ อย่างเช่นถ้าเราทำการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยเราไม่มีความรู้ทางด้านการท่องเที่ยวเลย บุคลากรของเราจะต้องไปอบรมนะคะ เอ่อตามหน่วยงานที่เขามีความชำนาญตรงนี้นะคะ หลังจากพัฒนาบุคลากรแล้วนะคะ ในแต่ละด้านทั้งด้านคลังทั้งด้านช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเอามาดำเนินกิจกรรมนะคะ เอานำความองค์ความรู้ตรงนั้นนะมาดำเนินกิจกรรมของเรานะคะ แล้ว พอมาเอ่อเราได้รับหนังสือสั่งการนะคะ ได้รับการแจ้งเกณฑ์นะคะ แต่ละปีเนี่ย ปีนี้แจ้งเกณฑ์ว่าอะไร ก็ในส่วนของปลัดเนี่ยก็จะ เอามาดาวน์โหลดอ่านก่อนเลยนะคะ แล้วก็ดูตัวชี้วัดว่าของเราพร้อมไหมอะไรยังไงนะคะ พอเราศึกษาตัวชี้วัดแล้วเนี่ย นะคะ เราก็ จะดูว่าเรามีเวลาในการรวบรวม รวบรวมเอ่อเอกสารในการทำงานเนี่ย
เอกสาร ครับ
เออวันที่เท่าไหร่กี่วันนะคะเราเรากำหนดวันมีระยะเวลาถูกต้องค่ะ
มีระยะเวลากี่วัน ครับมีระยะเวลาเต็มตัวครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนก็คือจะกำหนดการจัดประชุมประมาณสี่ครั้งนะคะ ก็คือแบ่งภารกิจนะคะ ใครจะได้รู้ว่าหน้าที่เราทำอะไร แล้วก็ตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ติดตามและประเมินผลประมาณนี้
แบ่งภารกิจให้น้องๆนะครับไปรับผู้รับผิดชอบ
ให้ใช่ให้กองต่างๆใช่ค่ะพวกผอ.กองได้ได้รับทราบตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับขออนุญาตให้ท่านปลัดนะครับได้ช่วยสรุปแนวทางปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลสรรพยาเพื่อพี่ๆน้องๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับได้ไปเรียนรู้และก็ได้ นำไปใช้ประโยชน์ในการรับการตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของท้องถิ่นของตัวเองต่อไป
ก็แนวทางการดำเนินงานของเทศบาลตำบลสรรพยานะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นเทศบาลขนาดเล็กนะคะ บุคลากรน้อย หัวหน้าส่วนก็ไม่มียังมีไม่ครบเลยนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งที่นี่มา เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยเราก็จะเน้นการทำงานเป็นทีม แล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วม อย่างเช่นเอ่อสมมุติว่าภารกิจของกองสาธารณสุขอย่างเงี้ย มีเจ้าหน้าที่มีเฉพาะอัตราจ้างลูกจ้างไม่มีข้าราชการเลยนะรองปลัดก็จะรักษาการนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ เอ่องบประมาณเราจะดูงบประมาณค่ะงบประมาณใครเป็นเจ้าภาพหลัก นะคะ ถ้ากองไหนเป็นเจ้าภาพหลักกองนั้นจะต้องทำโครงการ ส่วนการขับเคลื่อนเนี่ยจะเป็นของกองใช่ไหมแต่ละกองใช่ไหมคะแต่ว่าคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ ก็จะมีทุกกองมาช่วยกัน เพราะว่าแต่ละกองมีคนสี่ห้าคนต้องช่วยกันทั้งเทศบาลค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งเทศบาลจะรู้ แกะงานแต่ละงานเนี่ยจะรู้ทั้งเกือบทั้งหมดนะคะแล้วก็ เอ่อ ปลัดเทศบาลแล้วก็รองปลัดเทศบาลเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่ประสานงานนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาพอประสานงานได้แต่ละฝ่ายนะคะ ประสานให้หรือว่าจำเป็นต้องประสานนอกองค์กรอย่างเงี้ยอำเภอหรือจังหวัดเราก็จะดำเนินการตรงนั้นนะคะ แล้วก็ หน้าที่สำคัญคือการติดตามประเมินผล เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตามประเมินผลในการทำงานเนี่ยก็จะหายไปนะคะ ตรงนี้เราก็จะไม่รู้ว่างานแต่ละงานมันถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็ฝ่ายบริหารคือคณะผู้บริหารคือท่านนายกเนี่ยก็จะให้การสนับสนุนในด้านต่างๆนะคะ ตรงนี้อย่างอย่างเช่นอาถ้าจำเป็นจำเป็นจะต้องทำงานนอกเวลาท่านก็อาจจะส่งอาหารหรือเครื่องดื่มมาสนับสนุน เพราะว่าที่นี่จะไม่มีการเบิกค่าล่วงเวลานะคะ ตรงนี้เราก็ทำงานแบบนี้ แล้วก็ในแต่ละปีที่สำคัญเนี่ยเราจะใช้ผลการประเมินเนี่ยคะแนนของ แอล พี เอ นะคะเป็นตัวชี้วัดส่วนหนึ่งเลยนะคะ ในการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน และการประเมินค่าจ้างนะคะ ที่นี่ลูกจ้างเราจะส่วนใหญ่จะจ้างตามประสิทธิภาพ ถ้าไม่ไหวก็จะต้องเอาออกนะคะ ตรงนี้เราตอนสัมภาษณ์ตอนเข้างานเนี่ยเราจะบอกก่อนเลยว่าคุณทำงานไหวไหมนอกเวลาเสาร์อาทิตย์ถือว่าเป็นการอุทิศเวลานะคะ ให้กับทางราชการก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับเราก็ได้เรียนรู้แนวทางปฏิบัติจากเทศบาลตำบลสรรพยามาพอสมควรแล้ว ในนามของสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดชัยนาทต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลสรรพยา และต้องขอขอบพระคุณท่านปลัดที่ได้กรุณาถ่ายทอด แนวทางการปฏิบัติงานของเทศบาลตำบลสรรพยา เพื่อพี่ๆน้องๆนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆ ที่จะได้นำไปเรียนรู้และนำไปใช้ประโยชน์ในการรับการตรวจประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป ขอบคุณครับท่านปลัดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ